สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผม หลังจากที่ กักโตมา สิบสี่วันครับ ตอนนี้ก็ครบกำหนดแล้วครับผม ได้ เวลา อันแก่สมควรแล้ว <laughs> ในการกักตัวนะครับ ครบสิบสี่มื้อแล้วครับพี่น้องนะสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับ ก็จะเข้าบ้านแล้วครับ เข้าบ้านแล้วพี่น้อง ครบกำหนดครับ ตามที่ทาง ผู้ใหญ่บ้านทางอสมเพิ่นให้เฮากักตัวครับ บ้านนี้ก็สิได้ไป จัดการ ธุระทางในบ้านครับบ้านนี้บ่ว่าจะเป็น น้ำรถดำน้ำรถ เกี่ยวนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ได้คิวงานเกี่ยวเขาเขามาแล้วครับ เนื้อที่ประมาณหกไร่เพิ่นบอกนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้เกี่ยวเต็มหกไร่บ่เนื่องจากว่าเขามัน มันแก่บ่ทันกันครับ นี่ครับ อยู่หน้ากระถอกหมดแล้วครับนี่ นี่โชว์ล่วงหมดละ นะครับเหลือรอแต่ เขาสุกเท่านั้นแหละครับบัดนี้ตอนนี้ก็กำลัง ชูช่อออกรวงนะครับพี่น้องนี่ครับข้าวที่บ้านที่อุบลตอนนี้ก็ออกรวงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ออกรวงแล้วครับ ส่วนฝั่งนู่นก็ เริ่ม เป็นแหวนครับเริ่มกลมครับก็มีออกรวงเป็นบางโซนครับ โซนที่ออกรวงแล้วก็มีนะครับ โซนที่เป็นแหวนอยู่ คือตั้งท้องกำลังที่ โชว์ร่วงกับกำลังนะครับ นี่ก็ นู่นครับถอกหมดแล้ว ออกรวงหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ออกรวงหมดแล้วนะครับเอ้ยภาษาไทย ภาษาอีสานเอิ้นว่าเข่าถอก นะครับผมตอนนี้ก็ หลายๆแปลงครับตรงนู้นแปลงนู้นแปลงฟากฝั่งถนนฝั่งนู้นก็ นู่นก็ออกรวงเต็มเลยครับมองไปเห็นเลยเห็นรวงข้าวเลย นะครับ อันนี้ก็ จะได้เวลาถึงฤดูเก็บเกี่ยวเราสักทีนะครับ จะได้ลงงาน นะครับแต่ว่า จะชิมลางก็ เปิดฤดูชิมลางนี่ อีกประมาณ วันสองวันนี่แหละครับเดี๋ยวน้าเขาโทรมาบอก เมื่อวานไปดูมาแล้วครับหกไร่นะครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าเมื่อวานทั้งเร่งซ่อมรถเกี่ยวให้เสร็จนะครับ เช็คบำรุงให้เสร็จ ทีนี้ก็เหลือแต่ อ่าอยู่ในหน้างานครับว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยจะไปรีวิวให้ดูครับรถเกี่ยวเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นเทสรถด้วยผมจะต้องขึ้นขับลองเทสดูเลยดูว่า ระบบเป็นยังไง ซึ่งคันหนึ่งนี่นิ่มมากเลยอีกคันหนึ่งก็ตามอายุตามสภาพครับ นะแต่ว่าเรามาบิว บิวให้แบบแจ่มเลยนะครับอันนี้ก็ขนของขึ้นรถเรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเข้าบ้านแล้ว นะครับ ซึ่ง งานในบ้านเยอะมาก ไหนจะทำความสะอาดบ้าน ไหนจะ รถดำไหนจะรถเกี่ยว สารพัดนะครับ อันนี้ก็ <laughs> เก็บของขึ้นรถเต็มเลย ตอนมามันไม่เต็มนะ ตอนมาจากกรุงเทพมันไม่มีของอะไรขนาดนี้เลยเลย ดูดิ <laughs> อันตู้เย็นนี่ก็ยังไม่ได้เอาลงรถเลยครับ นี่ครับมาอยู่ สิบสี่วันครับ หมดเครื่องดื่มไป หนึ่งกระสอบใหญ่ครับ <laughs> นี่ผมกินคนเดียวเลยเนี่ย เมียไม่ได้กินด้วยเลย นี่เดี๋ยวผมกินคนเดียวเลยนะครับ เป็น น้ำนี้เป็นน้ำ โซดานะครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อหนึ่ง ผมก็เลยซัดเกลี้ยงเลย นี่อะไร อะไรเจ้าอินดี้ครับ ที่ จะเอาไปแต่งเจ้าอินดี้นะ นู่น นู่นครับ ก็มีอยู่หลายชิ้นเหมือนกัน อันนี้ก็ถุงใหญ่หนึ่ง นะครับ พี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่ถามหาว่ารีวิวอินดี้ให้ดูหน่อย ก็เดี๋ยวจะรีวิววันนี้แหละครับ เดี๋ยวจะรีวิววันนี้ให้ดูนะครับ ช่วงสายๆ ตอนเช้าๆนี่ก็เก็บของ ขึ้นบ้านก่อน ใส่รถ นี่ก็ มอไซค์ครับ ที่เอามาใช้เนี่ย เดี๋ยวจะต้อง ไป ตึงโซ่ โซ่หย่อนมากเลย เพราะว่าไม่มีใครดูแลให้นะครับ มอไซค์สามคัน ไม่มีใครดูแลเลย เพราะว่าอยู่บ้านนอกนี่ก็มีแต่ คนแก่ แล้วก็น้องสาวก็ไม่เป็นอะไรสักอย่างเลยครับ ข้าวก็นี่ครับเขียวขจีครับตอนนี้นะครับ มันจะรีวิวให้ดูว่าเออ เราได้ปฏิบัติตามคำสั่งผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้านครบเรียบร้อยนะครับ ตามกำหนดที่ เขา บังคับ นะครับ ถือว่าเป็นการบังคับเลยนะครับ บังคับเพื่อความปลอดภัยของชุมชนและหมู่บ้านนะ ว่าจะต้อง กักตัวเป็นจำนวน สิบสี่ วันนะครับ เพื่อ อ ให้รู้ว่าไม่มีเชื้อนะครับ หรือเราก็เป็นบุคคลเฝ้าระวังนะครับ เราเป็นบุคคลเฝ้าระวัง นะหลังจากครบ สิบสี่ วัน ก็อยู่รอดปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้เราก็พบปะชาวบ้านได้ พบปะ เพื่อนๆได้นะครับ คุยทักทายอะไรกันได้สบายๆนะครับ หลังจากที่เกรงๆกลัวๆกันนะครับ นี่ก็จะเข้าบ้านแล้วนะโอ้อพยพอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> อพยพเหมือนกับเหมือนกับไปอยู่ อยู่นอนบ่อเลยนะ เหมือนกับอยู่ตอนอยู่ทีมงานตัวหนึ่งเลยไปไหนมาไหนนี่ก็เต็มรถเต็มลาอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เก็บของหมดแล้วครับ เดี๋ยวก็เตรียมตัว ขึ้นรถกลับบ้านเลย ไม่มีอะไรละ ไปแล้วพี่น้องจะเข้าบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ ขณะที่ทำการกักตัวนะครับ ก็ ดีใจครับที่ทุกท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าสู้ๆอดทนนะครับก็ครบกำหนดเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ทุกคนมีความสุขโชคดีนะครับ ปลอดโรคนะครับ ห่างไกลเชื้ออันตรายก็อย่าได้เข้ามาก้ำกายนะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปสวัสดีครับบ๊ายบายครับ